คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาเตรียมที่จะจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ อย่างศูนย์การค้าเมกะบางนาค่ะเขาก็จัดงานที่ชื่อว่า MEGA Happiness Season 2023 เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพิธีเปิดไฟต้นคริสต์มาสของเขาสวยงามขนาดไหนค่ะ
ศูนย์การค้าเมกาบางนาตอกย้ำการเป็น destination ของการเฉลิมฉลอง พร้อมมอบประสบการณ์พิเศษในทุกช่วงเวลาแห่งความสุขสำหรับทุกคน จัดงาน Mega Happiness Season 2023 The Santa's Toy Store ตั้งแต่วันนี้ถึง 5 มกราคม ด้วยงบประมาณกว่า 70 ล้านบาทค่ะ
ก็จะมีงานก็คือมีการแจกรางวัลทุกวันนะคะ กับกิจกรรม Advent Calendar แล้วก็มีการจับรางวัลใหญ่กับ Make a Wish นะคะ แล้วก็ที่พิเศษอย่างยิ่งก็คืองาน Countdown 2024 ค่ะ
เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับงานในครั้งนี้เนาะก็ มีร้านค้ามากมายนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีๆ ใครไม่รู้ว่าจะเขาน์ดาวน์ที่ไหนก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ
เรียนเชิญนะคะ
ร่วมเดินทางสู่การเฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ กับหลากหลายแคมเปญโปรโมชั่นและกิจกรรมต่างๆ แบบจัดเต็มในงาน Mega Happiness Season 2023 The Santa's Toy Store ที่จะอบอวลไปด้วยสีสันแห่งความสุข จนถึงวันที่ 5 มกราคม ปี 2567 ค่ะ